กราบสวัสดีครับ ผมทิพเนตร ทาริยา รหัส หกหกศูนย์หนึ่งแปดสาม ครับ เข้า กลุ่มครั้งแรกเมื่อ วันที่สามเดือนพฤษภาคมปีสองพันห้าร้อยหกสิบห้าครับ ที่เข้ากลุ่มมาได้เพราะว่า ชอบพระเครื่องนะครับ ชอบพระเครื่องของหลวงพ่อ ก็เลยเจอลิงก์ในกลุ่มพระเครื่องครับ ฝึกเป็นพระโสดาบันก็เลยกดเข้ามาครับ กดเข้ามาดู ทีแรกว่าจะมาดูเฉยๆครับ ดูดูดูไปก่อน แต่ว่า ก็เลยไม่ค่อยได้ ปฏิบัติอะไรจนครูต้องมาตามครับ ก็เลยได้ ฝึกมา จับภาพพระ เรื่อยๆมาได้บ้างไม่ได้บ้างครับ ไม่ค่อยต่อเนื่อง จนมา ยิงจังๆเมื่อช่วงปลายปีหกห้าครับ ต่อ มาถึงต้นปีครับ หกหกจนมาได้โสดาบัน เมื่อวันที่ยี่สิบห้าเดือนมกราคม ผมเป็นคนขี้สงสัยครับ ก็เลยช้าหน่อยครับ แต่ก็ได้ ความเมตตาจากองค์หลวงพ่อครับ จาก องค์ สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าครับ ขอพระบารมีท่าน จนเข้าโสดาบันได้ แล้วก็เข้าฝึกอบรมความเป็นครูครับ ก็มายกระดับจิตเป็นสกิทาคามีได้ตอนที่ ฝึกอบรมนะครับ ฟัง อาจารย์ท่านพูด แล้วก็มายกระดับ จิตได้ในตอนนั้นครับ ตอนที่อบรมความเป็นครู จนมาได้สกิทาคามีผล ครับ ตอนที่ได้โสดาบันใหม่ๆนี่คือ ยังมีความสงสัยอยู่มากครับ ก็เลย คิดลองของครับว่า ถ้าเป็นโสดาบันจริงๆนี่ ขอให้ผม มีอะไร เกิดขึ้นหน่อยจะให้ให้ตัวเองรู้ว่าเป็นโสดาบันจริงนะครับ พอคิดแล้วก็ ตกตอนเย็นมา ไม่ได้นอนเลยครับเกือบไม่ได้นอนครับ <laughs> ต้องรีบโทรไป ขอขมาอาจารย์โดยด่วนนะครับถึงนอนได้ ทีนี้ก็ไม่อยากจะสงสัยแล้วครับ แต่ก็ยัง แวบๆมาอยู่เหมือนกันนะครับ สำคัญคือ ขอพระเมตตาขององค์หลวงพ่อ กับขอพระเมตตาของ องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าครับผมถึงมา ได้ขั้นนี้แบบ ไม่ไม่คิดไม่ฝันนะครับว่าจะได้ ครับผม แล้วก็จะพยายาม ฝึกต่อไปครับ ตามกำลังครับจน จะเข้านิพพานให้ได้ ในชาตินี้เหมือนกันครับ ครับผม